สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะในวันสงกรานต์นะครับหลังสงกรานต์ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ประกอบกันเยอะนะครับเรียกได้ว่าก็น่าจะเกือบ100 เครื่องเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเตรียมที่จะจัดส่งพรุ่งนี้สำหรับรามอินทรานะครับสำหรับสาขาที่รามอินทราก็จะเปิดพรุ่งนี้ครับมีนัดรับกันได้ข่าวว่า15 เครื่องนะครับก็เดี๋ยวไปนัดรับกันแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพยายามอ่านคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยวันนี้อยู่ที่นครนายกนะครับฝากพิมพ์เครื่องหมายตกใจ Notify รวมถึงถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์โกดังไม่ใช่พาไปทัวร์โกดังหรอกพาไปดูนครนายกหลังจากที่พาไปดูรามอินทรากันเยอะแล้วว่า มันเป็นยังไงบ้างสำหรับที่นครนายกก็ยังเปิดอยู่นะครับแล้วไปดูน้องๆทำงานกันเรื่องมาตรการการปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะครับใส่แมสทุกคนแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับน้องๆทุกคนรับรองว่าที่นี่ไม่มีโควิดนะครับที่นี่ไม่มีโควิด ไปดูกันนะครับไปไหนก่อนดีฮะไปเคสก่อนอันนี้คือห้องทำงานผมนะครับห้องทำงานผมแต่ว่าจบเรียบร้อยละ ไปไหนก่อนดีนะครับนี่คือโกดังของ iHAVECPU ฮะ1070 Ti ตอนนี้เท่าไหร่ครับประมาณ 15,000 แต่ว่าพี่ไม่น่ามีแล้วนะครับน่าจะรอดูพวกแบบ2060อะไรอย่างนี้แทนดีกว่าเนาะ ไปดูโกดังเคสกันก่อนนะครับอย่างที่บอกฮะมาร้านคอมนี่ตั้งอยู่ในโรงสีนะครับเดี๋ยวไปดู ที่เคสกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเคสจะมีอะไรบ้างส่วนนี้จะเป็น CPU RAM ของเล็กๆ NVMe M.2 อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าผมจะพาไปดูเคสก่อนนั่นเอง นะครับ อ่ะค่อนข้างร้อนนะครับนี่แดดเริ่มหุบนะตอนแรกร้อนกว่านี้อีกนะครับ นี่คือโกดังเคสฮะ เรียบร้อยนะครับไม่รั่วนะไม่มีน้ำรั่วไม่มีความชื้นไม่มีอะไรนะทุกอย่างปกติล่อยหลอลงไปเยอะเพราะว่าวันนี้เพิ่งหยิบเคสออกมากันเป็นร้อยเคสนะครับที่หยิบเคสออกมากันเป็นร้อยเคส นับโวไกเวอร์นะครับซึนามิ 9 Galaxy G8 G5 Coolman 190-2 นะครับ Cooler Master เนาะ MB 320L นี่คือส่วนหนึ่งที่ยังอยู่นะครับที่ยังอยู่แล้วก็พวก ไอนา Thermaltake ต่างๆนะครับวันนี้ พาทัวร์โกดังเลยดีกว่านะครับครบทั้งหมดฮะ Thermaltake Antec Coolman Laser นะครับ Lian Li ตัว Laser Edition Thermaltake Core P3 P5 นะครับ เดี๋ยววันหลังสงกรานต์อ่ะเคสน่าจะมาเติมให้มันเต็มอีกนะครับ Be Quiet พร้อมประกอบนะครับ NZXT H510 ตัว i Elite นะครับหรือว่าตัวปกติก็ได้นะครับ มาประกอบคอมที่นี่ได้ไหมครับได้ครับมาประกอบที่นครนายกได้ครับผมนะครับ Tsunami Coolman Antec Air X อ๋อไม่มีตรงนี้อีกนี่หว่ามีเยอะเลยว่ะเสือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ MSI ฮะ Sekira นะครับ Antec X2 ฮะ Montech X2 Max ฮะ ผมลูกค้าจากเชิงเทราไปประกอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมารู้สึกคุ้มมากที่ไปประกอบร้านนี้อ๋อขอบพระคุณครับพี่นะครับขอบพระคุณครับ แล้วก็มีกองตรงนี้อีกใช่ไหม ตรงนี้อีกฮะ อันนี้จะเป็นพวก Tsunami Coolman เหมือนกันนะ Tsunami Coolman เหมือนกันแสงค่อนข้างน้อยไปหน่อยดัน ISO ได้ไหม นะครับ Thermaltake S100 นะครับ Corsair นะครับ Deep Cool Marcube Cooler Master Master Box NR 600 อะไรอย่างนี้ก็มี H500P นะครับโซนนี้ Lian Li Dynamic 011 ตัว XL เดี๋ยวนี่คือโกดังเฉพาะตอนที่เก็บเคสเดี๋ยวเราจะไปดู น้องๆประกอบกันด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ ไปกันนะครับนี่คือโกดังที่ เก็บเคส ที่เป็นโรงสีของคุณพ่อตอนที่ผมเคยเล่าไปนะครับผมน่าจะเล่าไปหลายรอบละ ป่ะ นะครับงบ 25,000 เหรอ งบสูงครับ 25,000 พร้อมจอน่าจะ 1050 Ti นะถ้าพี่จำไม่ผิด นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ประกอบอะไรบ้างนะครับ จริงแล้วตรงนี้โรงเก็บเคส แล้วก็ โรงสีคอมฮะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น ที่เก็บพวก CPU Mainboard นะครับ นี่พวกเก็บพวกCPU Mainboard RAM ต่างๆCPU พวกแบบ Ryzen หรือ Intel อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับได้หมดตรงนี้ อ่ะไป นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอันนี้ ก็คือเตรียมที่จะประกอบลง Windows กันเดี๋ยวผมจะมีถ่าย vlog อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวไปเยี่ยมน้องๆกันตามห้องดีกว่าว่าน้องๆเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่ใส่แมสทุกคนนะครับใส่แมสทุกคนจะเอสวัสดีครับผมนะครับอ่ะ ก็คือเตรียมประกอบกันนะครับเตรียมประกอบกันอยู่เรื่องสำคัญเลยก็คือว่า วันนี้ประกอบกันวันนี้เยอะไหม80 กว่า 80 กว่า 90เหรอโอเคนะครับการเก็บสายไฟนะครับบางทีผมไม่ได้โชว์ให้ดู บางทีผมไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับเนี่ยบางทีผมไม่ได้โชว์ให้ดูแต่ว่าก็พยายามเก็บสายไฟตรงนี้ให้เรียบร้อยแม้กระทั่งมันจะเป็นเคส Antec Atom เนี่ยราคาไม่เท่าไหร่นะครับจะเป็น Power Supply Antec Atom เนี่ยไม่เท่าไหร่ก็พยายามที่จะเก็บ ให้นะครับเก็บให้เสมอนะครับในห้องนี้จะมี 1 2 3 4 5 6 7 คนที่กำลังประกอบอยู่นะครับทุกคนเนี่ยจะได้รับการสอนเนี่ยไปทางทิศทางเดียวกันคือ เก็บ นะครับเก็บให้ทำประกอบให้ดีที่สุดนะครับเล่นแบบไม่หวง cable tie ทีเดียวนะฮะไม่หวง cable tie ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันหมดคือมาตรฐานของ iHAVECPU นั่นเองนะครับอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเก็บสายนี่คืองาน real นะครับงานที่แบบผมไม่ให้นัดน้องๆมาก่อนเลยว่าผมจะเข้ามาถ่าย นะครับประมาณนี้นี่คือห้องแรกจะมี 2 2 4 6 6 คนเนาะ6 คนนี่คือ 6 คนที่อยู่ห้องแรกนะครับจะประกอบเครื่องเน้นเครื่องแพงๆไปซะหน่อยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นห้องที่ QC นะครับห้อง QC คืออะไรคือห้องที่เราเอาไว้ลงโปรแกรมลงอะไรต่างๆนานา Windows ที่ลงให้ต้อง activate เองนะครับผมลงให้เพื่ออะไร ถ้าไม่ลง Windows ให้เนี่ยมันจะเช็คอะไรไม่ได้เลยและนี่คือห้องที่จะลง Windows อยู่จะเห็นว่าจอเยอะนู่นนี่นั่นนี่คือ QC ทั้งหมดที่ทำหน้าที่ เช็คทุกอย่างให้เป็นไปตามปกตินะครับเป็นไปตามปกติพวก ตรงสเปคไหมแรมครบไหม SSD ครบไหมอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่ะเสือปะมัน ISO ไม่ได้เพราะว่ามันกระพริบนะครับ อยากทำงานกับ iHAVECPU ครับอ่ะขอบคุณครับผมนะครับอ่ะมาดูห้องต่อไปกันฮะ ป่ะ นะครับ นี่ห้อง QC ต่อไปประกอบห้องอีกห้องหนึ่งนะครับประกอบห้องนี้ก็จะเป็นประกอบที่เน้นเครื่องที่ค่อนข้างมีราคาเป็นหลักนะครับห้องนี้ก็จะมีอยู่ 2 4 6 คนเหมือนกันนะครับซึ่งมีเคสอย่างนี้เป็นเคส IT Sonar ตัว X Exact นะครับแล้วก็มีชุดน้ำระบบปิดด้วยนะครับ1ตอนอย่างนี้นะครับการ์ดจอเป็น RTX 2060 หรือว่าจะเป็นแนวแบบ อะไรวะ ITX นะครับแบบนี้คือแบบ ITX ฮะ Mini ITX กับ Cooler Master NR 200 ตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำ2ตอนใช่ไหม จาก NZ อ๋อตัวนี้รุ่นนี้ Sigmatech Aurora เหรอ Sigmatech Aurora สีดำนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น 2060 ก็ยังมีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นเคสใหญ่เลยอย่างตัวนี้เป็น Really Dynamic ใช่ไหม Dynamic 011 อย่างนี้ก็ได้ ชุดน้ำ Deep Cool นะครับกับตัน B2 อย่างนี้นะครับก็จะประกอบเครื่องที่มีราคาหน่อยสำหรับห้องนี้นะครับก็จะมีน้องๆอยู่ประมาณสัก6คนเท่าไหร่12 คนแล้วนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ว่า12 คนแล้วนะครับอ่ะไปนะครับ เราทุกอย่างก็คือจะ QC ให้เป็นไปตาม ปกตินะครับผมใช้คำว่าปกติ ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับห้องต่อไปห้องเบอร์ที่นี่12คนละ เมื่อกี้ QC ไป7คนเท่าไหร่แล้ววะ19คนฮะ ห้องนี้ก็จะมีประมาณสัก4คนนะครับ4คนก็จะทำงานตามปกติเหมือนกันนะครับเหมือนฉายภาพซ้ำเลยนะครับก็คือจะปิดแมสทุกคนแล้วก็มีแอร์ให้มีอะไรให้ดังนั้นเนี่ยบรรยากาศการทำงานเนี่ยจะเรียบร้อยอย่างนี้เป็นไรส่งไรเส้นอะไรอย่างนี้ก็ทำได้นั่นเองนะครับ เฮ้ยมันกระตุกว่ะมันค้างเหรอ ค้างไหม ไม่ขอพี่เปาค้างวะ เดี๋ยว อ่ะ ไปดูตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูอีกโกดังหนึ่งนะครับโกดังหนึ่งมันจะเก็บตัว อะไรนะ power supply นะครับ power supply แล้วก็พวกเมนบอร์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งมั้งที่ใช้ประกอบนะครับ ปะ รีวิวเครื่อง 550,000 ให้ดูหน่อยครับเครื่อง 550,000 เนี่ยมันเป็น Threadripper 3990X ฮะ64 core 128 thread RAM 256 กิกพี่ส่งไปแล้วอะดิส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกจะขอถ่ายคลิปลูกค้าไม่สะดวกไม่เป็นไรฮะไม่ซีเรียสอะไร ก็จบไปนะครับไม่ได้กังวลอะไร อีกโกดังหนึ่งก็จะเก็บพวก พวกจอพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ากลางวันพนักงานไหมครับเมื่อกี้มันค้างนึกว่าเน็ตตัวเองนะครับ เลี้ยงไหมเลี้ยงครับถ้าหนักๆก็ถ้าเยอะจริงๆก็จะเลี้ยงนะครับถ้าเยอะจริงๆก็จะเลี้ยงนี่อย่างนี้ก็จะมีอีกห้องหนึ่งเอาไว้ประกอบนะครับก็จะมีน้องๆคอยประกอบอยู่2คนนะครับคอยประกอบอีก2คนก็ประมาณนั้นเฉพาะประกอบเนี่ยก็ประมาณสัก20กว่าแล้วนะครับ20กว่าแล้ว พวกจอพวกเมนบอร์ดอะไรอย่างนี้พวกจอก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับนี่พวก LG อะไรอย่างนี้ AOC อะไรอย่างนี้ Power Supply อะไรก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาให้ดูกันเมนบอร์ดจะอยู่ตรงนี้ นะครับเมนบอร์ดจะอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะครบหมดแล้วนะครับพวกเมนบอร์ดพวกอะไรอย่างนี้ นะครับ Z490 Z590 นะครับวนขวามา ปะนะครับอ่ะ น่าจะครบหมดละนะครับนี่คือประกอบก็คือเดี๋ยวตอนเย็น เราน่าจะได้เห็นกันอีกรอบหนึ่งฮะ การประกอบว่าเสร็จแล้วเนี่ย มันจะ เป็นยังไงนั่นเองเนาะ เป็นไง น่าจะจบหมดแล้วนะ ประมาณนี้ครับที่ iHAVECPU ฮะที่นครนายกนะครับพรุ่งนี้ iHAVECPU ที่รามอินทราเปิด ตามปกติครับอย่าเห็นราคา 100,000 ครับ รีวิวให้ดูหน่อย วันนี้น่าจะมีนะครับวันนี้น่าจะมีแน่นอนนะครับ อ่ะปะ กลับห้อง นะครับ เตรียมปรับ ISO เดี๋ยวผมถ่าย vlog ต่ออีกน่าจะมีคลิป vlog ที่ประกอบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ มา นี่คืออย่างที่บอกครับนี่คือ เคยเป็นห้องประกอบ ที่ผมเคยทำงานอยู่คนเดียวตรงนี้นะครับเป็นห้องเล็กๆนะครับมีเขียนตรงนี้ชัดเจนตรงนี้ยังมีป้าย I have อยู่เลยนะครับนี่คือแบบตั้งแต่ผมเองยัง ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วมั้งที่ยังแบบที่ยังตอบแชทคนเดียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ กลับเข้ามาละนะครับ CEO ใส่แตะได้ไหมนะครับ ก็ไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่แต่ว่าจริงๆแล้วใส่ได้เมื่อก่อนใส่แต่แตะนะครับ ใช้กล้องตัวไหนไลฟ์Sony A73 นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะครับเกี่ยวกับ iHAVECPU ที่นครนายกพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา come back to รามอินทราตามปกติและการรวมถึงการส่งเครื่องอะไรอย่างนี้ปกติวันนี้ผมจะไลฟ์ถ้าตอนเย็นวันนี้ผมต้องไลฟ์เยอะที่สุดเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องรีบไปที่รามอินทราแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเนาะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ โอ้ร้อนนี่ร้อนร้อนร้อนแบบไม่ร้อนธรรมดานะ ร้อนเชี่ยๆเลยฮะร้อนที่ไหนไปปวกเลยฮะ นะครับร้อนอกร้อนใจฮะ ลำบากใจเลยฮะวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรกลับมาอยู่ห้องแล้วร้อนนะครับเดี๋ยวเราคงเจอกันใหม่เย็นนี้ถ้ามีเครื่องสวยๆอะไรเดี๋ยวผมพาไปให้ติดตามรับชมกันวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU มานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจเจอกันใหม่เย็นนี้วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับผม